ครับ pcx นะครับ ก็ request ขอเบอร์ ห้าสิบ นะ จริงๆก็ใช้เบอร์ สี่สิบ ก็ได้นะครับ ก็มีขายเหมือนกันนะครับ เบอร์ สี่สิบ หรือจะไปเล่นเป็น Origin Scooter ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Scooter Race ก็ได้นะครับ มีขายนะครับ ครบทุกซีรีส์เลยนะครับ เบอร์ หกสิบ ก็มีนะครับ สั่งได้นะครับ ก็เติมน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ Additive Shooter นะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แบ่งขายนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเป็นขวดนะครับ เป็นขวดก็แพง เราใช้แค่นิดหน่อยเองนะ ตัวนี้เอ่อ pcx ก็ใช้ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ นี่เป็นน้ำมันเก่านะ เรา flushing ออกมาก็จะดำมากนะฮะ นี่ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับ ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Liquimoly ทั้งชุดนะครับ